คอหวยพารวย ชาแนล แนวทางในการเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดังอัปเดตเป็นประจำนะครับ มาพบพ้อเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับท่านผู้ชมที่เคารพงวดเก่าไปงวดใหม่มานะครับงวดวันที่ สิบหก เมษายน หกแปด มันๆเฮงๆนะครับ งวดวันที่ สิบหก เมษายน หกแปด นะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ หวยออกวันพุธนะครับขอให้โชคดีนะครับให้มานะครับเน้นหลักแปดนะครับเน้นหลักแปดนะครับให้หลักสี่หลักหนึ่งหลักศูนย์หลักหกหลักเก้าหลักแปดหลักเจ็ดหลักสองหลักห้านะครับเน้นหลักแปดนะครับเด่นแปดวิ่งแปดรูดแปดชอบแปดตัวนี้จัดเลยนะครับแปดห้า แปดหก ห้าหก แปดเก้า ห้าเก้า สามตัวนะครับ ห้าแปดหก ห้าแปดเก้านะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับขอให้โชคดีนะครับหวยออกวันพุธนะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ตามต่อนะครับงวดวันที่ สิบหก เมษายน หกแปด นะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับแอดธิดาบารมีนาคาหนึ่งเก้านะครับ แอดธิดาบารมี นาคาหนึ่งเก้านะครับ ข้อมูลบนนะครับท่านผู้ชมให้มานะครับบนนะครับหกเก้าศูนย์ แปดเจ็ดเก้า สี่หกแปด หนึ่งหกศูนย์เน้นหกเก้าศูนย์นะครับ สองตัวนะครับ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าเจ็ด เก้าแปด กันนะครับท่านผู้ชมกันนะครับหกศูนย์ หกหนึ่ง หกสาม หกสี่ หกเจ็ด หกแปดนะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ แอดธิดาบารมีนาคาหนึ่งเก้านำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ตามต่อนะครับงวดวันที่ สิบหก เมษายน หกแปด นะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับให้ด้วยใจนะครับ ให้ด้วยใจนะครับสองตัวนะครับบนล่างนะครับให้มานะครับท่านผู้ชมจับนะครับให้หลักแปดหลักเก้าหลักหนึ่งนะครับสองตัวนะครับ ศูนย์แปด ศูนย์เก้า ศูนย์สอง เจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดสอง แปดแปด แปดเก้า แปดสองกันนะครับกันให้เจ็ดเจ็ดนะครับ เน้นนะครับเน้นสองตัวนะครับท่านผู้ชมจับนะครับให้หลักแปดหลักหนึ่งนะครับเจ็ดสอง เจ็ดเก้า แปดสอง แปดเก้า เจ็ดสอง เจ็ดเก้า แปดสอง แปดเก้ากันนะครับเบิ้ลนะครับเจ็ดเจ็ดนะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับให้ด้วยใจนะครับ ตามต่อนะครับงวดวันที่ สิบหก เมษายน หกแปด นะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับอาจารย์นอตตี้ไม่ลีลาไม่กักนะครับ ให้มานะครับเน้นหลักสี่นะครับอาจารย์นอตตี้นะครับสี่สาม สี่สอง สามสอง สี่ศูนย์ สี่สาม สี่สอง สามศูนย์ สี่ศูนย์ สามตัวสองชุดนะครับสี่สามศูนย์ สี่สามสอง สี่สามศูนย์ สี่สามสองนะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับอาจารย์นอตตี้แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ งวดวันที่ สิบหก เมษายน หกแปด นะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับพี่ควายคนโก้พี่ควายคนโก้นะครับ วิ่งเลยนะครับได้ตังค์นะครับบนล่างนะครับพี่ควายคนโก้นะครับให้หลักเก้านะครับเด่นเก้าวิ่งเก้าลูดเก้าชอบเก้างวดนี้จัดเลยนะครับพี่ควายคนโก้จับคู่นะครับเก้าสอง เก้าสอง เก้าสองกลับตัวด้วยนะครับไม่กลับระวังตับแตกนะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับพี่ควายคนโก้นะครับ สุดท้ายได้สุดนะครับชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจทำคลิปใหม่ๆให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับเฮงๆมันๆทุกทุกท่านทุกทุกคนอย่าเจ็บอย่าจนรวยรวยรวยสวัสดีครับ